กลุ่มของพวกเราเดินทางมาถึงกันแล้ว และทำการเตรียมตัวลงพื้นที่ค่ะ
และนี่คือศิริสมบูรณ์ฟาร์ม เจ้าของฟาร์มมีชื่อว่านางสมบูรณ์ ศรีชัยมูล อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นตัวแทนบริษัทเบทาโก ใช้เงินลงทุนจำนวน สี่จุดห้า ล้านบาท
ทุกครั้งก่อนที่จะมีรถเข้ามาข้างในฟาร์ม ต้องทำการล้างล้อฆ่าเชื้อก่อน และก่อนเติมอาหารต้องมีการเซ็นเอกสารเพื่อยินยอมให้เติมอาหาร เมื่อเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเติมอาหารเลยค่ะ รถที่มาส่งอาหารจะเป็นรถจากบริษัทเบทาโกที่รับผิดชอบแต่ละเขตค่ะ และในบริเวณนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าฟาร์ม เมื่อหมูครบกำหนดแล้ว จะนำหมูออกมาจากฝั่งทางนี้เพื่อขึ้นรถค่ะ ในบริเวณนี้เป็นบริเวณด้านข้างฟาร์ม เป็นประตูเข้าไปสู่ด้านในฟาร์มค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในแล้วจะพบกับห้องอาบน้ำที่เมื่อสัตวแพทย์เข้ามาตรวจหมูจะต้องทำการอาบน้ำทุกครั้งก่อนเข้าไปด้านในฟาร์มค่ะ
เมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องเปลี่ยนชุดเป็นชุดเข้าไปด้านในฟาร์มค่ะ ประกอบไปด้วยเสื้อฟาร์มค่ะ ผ้าเช็ดตัวค่ะ และสุดท้ายคือกางเกงค่ะ
ก่อนเข้าไปด้านในฟาร์มต้องทำการสวมใส่รองเท้าบูทเพื่อป้องกันเชื้อโรค เมื่อสวมใส่รองเท้าบูทเสร็จจะต้องมีการฆ่าเชื้อโดยบ่อน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้งก่อนที่จะเข้าไปด้านในฟาร์มเพื่อป้องกันเชื้อโรคค่ะ
หลังจากเปลี่ยนรองเท้าและทำการฆ่าเชื้อเสร็จแล้ว ก็สามารถเข้าไปด้านในฟาร์มได้เลยค่ะ
เมื่อเราเข้ามาสู่ด้านในฟาร์มแล้วจะเจอกับหมูจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว ในช่วงหมูอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนจะมีสัตวแพทย์จากบริษัทเบทาโกมาทำการฉีดวัคซีนให้หมูทุกตัวค่ะ และในปัจจุบันหมูมีอายุ สาม เดือนค่ะ
และท่อด้านบนนี้คือท่อลำเลียงอาหารมาจากถังไซโล เพื่อที่จะลำเลียงอาหารมาใส่ถังอาหารให้หมูแต่ละคอกค่ะ โซนด้านหลังคือโซนคัดแยกหมูป่วยค่ะ เพื่อคัดแยกมารักษาและไม่ให้เชื้อโรคไปปนกับหมูปกติค่ะ และในระหว่างที่หมูป่วยก็จะมียารักษาตามอาการดังนี้ค่ะ ในการทำความสะอาดฟาร์มเราจะใช้ไม้ดันขี้หมูเพื่อให้ไหลลงไปสู่ท่อด้านหลังค่ะ และใช้สายยางฉีดน้ำเพื่อทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ ในส่วนของตู้ยา ยาจะเป็นยาที่สัตวแพทย์เอามาให้ค่ะ พื้นที่บริเวณนี้เรียกว่าสโตร์เก็บอาหาร นำอาหารกระสอบมาสำรองไว้หากเกิดกรณีฉุกเฉิน เช่น อาหารจากถังไซโลไม่เพียงพอ กระสอบเปล่าเราก็นำไปขายได้ค่ะ เมื่อเราดูด้านในฟาร์มครบเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกไปดูด้านนอกกันเลยค่ะ บริเวณด้านหลังคือบริเวณบ่อทิ้งซากหมูที่หมูตายแล้วค่ะ และเป็นบ่อมูลหมูค่ะ เมื่อหมดหน้าฝนแล้วเราจะทำการปล่อยมูลหมูมาตากแห้งบริเวณนี้ค่ะ
เป็นมาจั่งใดแม่คือได้มาเฮ็ดฟาร์มหมูค่ะ
แต่บ้านเฮาเนาะญาติพี่น้อง อันซุมเครือญาติเขาเจ้าก็มีฟาร์มเบิดทุกคนก็เลยเป็นแรงจูงใจให้แม่มาเฮ็ดธุรกิจนี่เพราะว่าเฮาก็มีพอมีทุนแน่นะ ก็เลยอยากมี อาชีพ เฮ็ดนาอะไรก็บ่ดี มันสิบ่มีอาชีพการงาน
เมื่อเราสัมภาษณ์คุณแม่เจ้าของฟาร์มหมูเสร็จแล้วไปดูสวนส้มต่อกันเลยค่ะ และนี่คือสวนส้มโชกุนค่ะ เราได้พันธุ์ส้มมาจากบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ จำนวน สามร้อย ต้น และในปัจจุบันส้มมีอายุ สอง ปีค่ะ ได้ผลผลิตไปแล้วหนึ่งครั้งค่ะ มากกว่า ห้าร้อย โลกันเลยทีเดียวค่ะ ปุ๋ยหลักที่เราใช้จะเป็นปุ๋ยจากมูลหมูจากฟาร์มของเราเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมผลผลิตกันเลยค่ะ เมื่อเราตัดส้มเตรียมที่จะขายแล้ว เราต้องทำการล้างทำความสะอาด และเช็ดส้มให้แห้งก่อนที่จะนำไปชั่งค่ะ บริเวณพื้นที่ข้างกันจะเป็นบริเวณสวนองุ่นค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองปลูก เราได้พันธุ์องุ่นมาจากอำเภอโนนสูง จังหวัดอุดรธานีค่ะ ได้มาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จำนวน ห้าสิบ ต้นค่ะ องุ่นของเราจะเป็นองุ่นไข่ปลาสีม่วงนะคะ แต่นี่ยังไม่สุกค่ะ ผลผลิตที่สุกแล้วค่ะ
ก็ แต่ก่อนที่หม้องนี้พ่อก็ปลูกยาง บัดนี้ยางมันราคาตกต่ำ ก็เลยหันเห ที่จะลองปลูกส้มเขียวหวานทดลองเบิ่ง ก็เลยได้มาเริ่มปลูกส้มได้สองปีแล้ว ก็ได้ ปุ๋ยพ่อก็ใส่ปุ๋ย หลักๆก็คือไอ้ไอ้มูลหมู ขี้หมูก็ซะง่ายๆเป็นหลัก แต่ต่อมาก็เป็นพวกไอ้อินทรีย์เคมีผสมน้ำแน่